สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแท้ติดรถ คลิปปิดท้ายของเย็นวันนี้กันนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ New Toyota Legender นะครับเป็นล้อขอบ 20 นะครับตัวนี้เป็นตัว GR นะครับเป็นตัว GR นะล้อตัวนี้นะครับจะเป็นล้อหน้าเงาโทนรมดำนะครับที่เขาเรียกกันสีชา นะครับถ้าเกิดว่าเป็น Legender ตัวปกติมันจะเงาเลยนะครับอันนี้เป็นตัว GR นะครับล้อตัวนี้สเปคเดียวกันกับ Fortuner Legender ตัวแรกทุกประการนะครับสเปครูน็อต6รู139.7 เหมือนเดิมล้อตัวเดียวกันแหละต่างกันแค่สีตรงนี้ นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อ นะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อแท้นะครับมีตาโตโยต้าอยู่ นะครับแล้วก็เป็นล้อขอบ 20 นะครับกว้าง 7 นิ้วครึ่งนะครับออฟเซ็ต30นะครับออฟเซ็ต30 นะครับสวยงามชัดเจนนะครับล้อตัวนี้นะครับลูกค้าท่านใดเปลี่ยนนะครับสนใจจะเปลี่ยนนะครับทักมาได้เลยนะสินค้ามีบริการนะครับของเก่าเรารับเทิร์นด้วยนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 หรือ 21 มา 200 เมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ